ลัคนาราศีตุลเดือนธันวาคมนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร กดติดตามแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราครับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงที่ส่งผลกับคุณครับโดยมีการย้ายทั้งหมดเนี่ยหกครั้งด้วยกันครับดาวดวงแรกเลยที่จะย้ายก็คือดาวศุกร์หรือหมายเลขหกครับดาวศุกร์หรือหมายเลขหกเนี่ยจะย้ายมาในตำแหน่งสามนาฬิกาครับแล้วก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่สามธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยนะครับตำแหน่งนี้คือตำแหน่งครอบครัวครับช่วงนี้คุณก็จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นครับคุณจะมีโอกาสได้ซื้อของใหม่ๆเข้าบ้านนะครับหรือว่ามีโอกาสได้รับทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นของสวยงามจะด้วยการให้จากคนอื่นโดยเสน่หาหรือว่าด้วยการไปซื้อมาเองก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับมีทั้งสองแบบนะครับอาจจะมีการจัดบ้านปีใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงสร้างบรรยากาศใหม่ๆเพราะว่าเราก็อุดอู้อยู่กับบ้านมาตลอดเกือบสองปีแล้วนะครับกับภาวะของโควิดนี้อันนี้เราก็ได้โอกาสในการที่จะออกไปช้อปปิ้งแล้วก็ออกไปเจอผู้คนแล้วก็นำสิ่งของเหล่านั้นนะครับบางทีก็ซื้อของสวยๆงามๆกลับมาแต่งบ้านซะหน่อยนะจะได้เปลี่ยนบรรยากาศในบ้านสักนิดหนึ่งนะแบบนี้สำหรับเลขหกนั้นเนี่ยถ้าเจอกับดาวในบาร์โค้ดชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นเลขไหนแล้วดีบ้างครับก็ต้องบอกเลยว่าหกเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับสามครับหรือว่าดาวอังคารหก สาม สาม หกเนี่ยแปลว่าคู่ เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะก็จะมีความคิดเหมือนเด็กอย่างที่ผมบอกไปเลยรับรองว่าออกไปนะโหกระชุ่มกระชวยเลยแหละนะคือออกไปหาของมาแต่งบ้านกันนะครับส่วนเลขหกเนี่ยจะเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์หรือว่าหมายเลขเจ็ดครับหก เจ็ด เจ็ด หกเจอกันทีไรนะครับเจ๊งทุกทีเลยนะครับคือมีเรื่องอะไรดีๆอยู่นะอยู่ดีๆเจ๊งแบบไม่คาดฝันนะครับเจ๊งแบบว่าไม่ทันตั้งตัวเจ๊งแบบไม่รู้ตัวมาก่อนนะคือไม่ดีเลยว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูให้ดีๆว่าเรามีเลขเจ็ดหรือเปล่าถ้ามีเลขเจ็ดทำไงล่ะทีนี้ก็ป้องกันสิครับนะก็ไปดูว่าเอออะไรที่มันจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะเราจะปกป้องคุ้มครองให้ดีที่สุดได้ยังไงคือโอเคเหมือนคุณติดกล้องวงจรปิดนะเหมือนคุณติดรั้วไฟฟ้าที่บ้านคุณอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้บอกหรือมันไม่ได้การันตีว่าขโมยจะไม่เข้าบ้านใช่ป่ะแต่อย่างน้อยมันทำให้ขโมยเข้ายากขึ้นไงขโมยมันก็โอ้โหพิจารณาแล้วโอ้โหบ้านหลังนี้แม่งมีรั้วไฟฟ้าเว้ยถ้าเกิดปีนไปเนี่ยถูกช็อตตายนะกูไปบ้านบ้านอื่นดีกว่านะครับแบบเนี้ยเข้าใจไหมนี่คือการใช้ข้อมูลหรือว่าการใช้สถิติจากดวงดาวที่ถูกต้องนะครับหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าพอฟังแล้วจิตตกนะฟังแล้วแบบโอ้ยแล้วทำยังไงดีอ่ะโอ้โหแบบอย่างนี้ก็แย่ดินะแก้ยังไงโอ้โหคุณพูดคำนี้นะผมบอกได้เลยนะคุณกำลังกาดตกคุณเคยดูมวยไหมต่อยมวยอ่ะนักมวยมันก็ต้องอย่างนี้ใช่ป่ะนะคือทำไมเขาต้องอย่างนี้คุณรู้ไหมทำไมเขาต้องเอามืออย่างนี้ก็เพราะว่าเขาจะได้ป้องกันหน้าเขานะเวลาคู่ต่อสู้ชกมาเนี่ยเขาก็ป้องกันได้ยกขึ้นมาก็ป้องกันได้แต่คุณลองนึกสภาพแล้วถ้านักมวยปล่อยมืออย่างนี้ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นครับก็โดนหมัดซ้ายหมัดขวาอย่างนี้ใช่ไหมก็เละสิครับใช่ไหมเหมือนกันเวลาคุณรู้หรือว่าคุณฟังแล้วดวงคุณบอกว่าไม่ดีคุณสังเกตสิทุกคนจะพูดว่าไงแก้ยังไงไอ้การคำว่าแก้ยังไงเนี่ยคุณเนี่ยกำลังปล่อยกาดตกหมดเลยถ้าคุณไปเจอคนที่เขาไม่มีศีลธรรมแก้เหรอง่ายมากเลยนี่เลยเอาอันนี้ไปสินะรับรองว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นจ่ายตังมาเลยเท่านั้นเท่านี้บาท ถามว่าคุณเคยลองถามเขาไหมซื้อไปแล้วเนี่ยการันตีไหมครับภายในกี่วันไม่ได้ผลยินดีคืนเงินหรือเปล่าเราช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันยังให้เรา complain ให้เราคืนเงินได้นะแต่ของพวกนี้มันไม่เคยมีใครคืนเงินได้นะครับอย่าลืมสิครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเวลาคุณไม่ได้ผลแล้วคุณจะไปคืนเนี่ยคนเขาก็มองว่าคุณไม่ฉลาดอีกนะซื้อตั้งแต่แรกได้ยังไงเห็นป่ะคุณมาเกิดสติไอตอนที่คุณเนี่ยรู้ว่าคุณจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังช่องของเรานะครับที่นี่เนี่ยเราเน้นเรื่องการให้สติแก้ได้ครับแก้ด้วยการมีสติง่ายที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธครับดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยจะย้ายมาในตำแหน่งสี่นาฬิกาครับเป็นช่องสังคมมีผลตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเลยครับก็จะมีผลในเรื่องของการพูดจาเจรจาตกลงกันเพราะว่าเลขสี่เนี่ยคือเลขแห่งการเจรจาเลขแห่งการพูดเลขของพ่อค้าพ่อค้าขายของทำไงครับไม่ใช้ปากแค่อะไรครับนะไม่ได้นะพ่อค้าขายของก็ต้องมีปากนะต้องพูดนะครับนะไม่งั้นทุกวันนี้จะมีคอร์สเรียนเรื่องการขายเต็มไปหมดเหรอครับใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการพูดที่เกี่ยวข้องกับสังคมคุณจะมีการพูดคุยกับเพื่อนมากขึ้นคนในสังคมมากขึ้นไปออกงานมากขึ้นไปเจอผู้คนมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือโอกาสใหม่ๆตรงนี้เนี่ยคุณต้องเลือกนะคนเราเวลามันมีโอกาสเข้ามาเนี่ยหลายคนบอกว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆถ้าไม่รีบชิมมันก็ละลายเหมือนไอติมใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่ามันเข้ามาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเลือกด้วยไม่ใช่ว่ารับมันทุกโอกาสคือเวลาเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงครับถ้าเรารับทุกโอกาสเนี่ยคุณว่าคุณทำทันเหรอครับคุณว่าคุณทำไหวเหรอครับนะถ้าเกิดสมมติว่ามีคนมาบอกคุณว่าทำงานนี้เนี่ยห้านาทีเนี่ยคุณได้ห้าร้อยบาทนะครับแต่อีกงานหนึ่งห้านาทีเนี่ยคุณได้ ห้าพัน บาทผมถามคุณว่าคุณเลือกได้เพียงอย่างเดียวคุณจะเลือกอะไรครับใช่ไหมครับคุณก็ต้องเลือก ห้าพัน บาทเหมือนกันเลยครับผมขอแนะนำคุณนะคุณแค่ระมัดระวังอย่ารับทุกโอกาสคุณต้องเลือกคุณต้องเลือกแล้วคุณเลือกในสิ่งที่มันคุ้มค่าไม่ได้แปลว่าคุณใจไม้ไส้ระกรรมหรือว่ากลายเป็นคนไม่ดีในการที่คุณไม่เลือกโอกาสใดโอกาสหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของเราครับเราจำเป็นที่จะต้องเลือกในสิ่งที่ดีนั้นถูกต้องแล้วนะครับและเราไม่ได้ทำผิดกับใครเลยนะครับหลายคนเนี่ยชอบคิดอะไรที่แบบทำร้ายตัวเองอะนะครับนอกจากไม่รักตัวเองแล้วยังทำร้ายตัวเองอีกนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตนะครับเป็นสื่อกลางนะครับในการพูดเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีสตินะครับแล้วก็เลือกในสิ่งที่มันคุ้มค่าครับเลขสี่ถ้าเจอเลขสองจะดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นดาวคู่มิตรกันชื่อว่าคู่เป็นที่รักเลขสี่ถ้าเจอเลขสี่ด้วยกันเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหรับรองคุณมีโอกาสมาแบบที่ผมบอกเลยเขาเรียกว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้ก็คือแต่อันนี้เลือกโอกาสนะไม่ได้เลือกคนถ้าเลขสี่เจอกับเลขหกนะครับเป็นคู่ขวัญใจเอ้าอันนี้คุณเนื้อหอมเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเลขสี่ไปเจอกับเลขแปดแบบนี้เนี่ยไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันครับมีโอกาสที่จะพูดคุยกันแล้วเนี่ยผิดใจกันหรือว่าผิดนัดผิดสัญญากันนะครับผิดข้อตกลงกันหักหลังกันเออแบบนี้ก็ไม่ดีนะทีนี้คุณต้องไปดูว่าคุณมีเลขอะไรในช่องตำแหน่งสี่นาฬิกาวิธีดูเดี๋ยวบอกให้ตอนท้ายนะครับดาวต่อไปคือดาวอังคารครับดาวอังคารหมายเลขสามนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งห้านาฬิกาส่งผลกับเรื่องของการเงินแล้วก็ส่งผลตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบหกมกราคมปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เลยครับตรงนี้ก็จะมีผลให้คุณเนี่ยขยันหาเงินมากขึ้นดาวอังคารเนี่ยจำง่ายๆเลยคือเป็นดาวแห่งความขยันนะก็ลุยหางานหาเงินทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็คุณมีโอกาสได้เงินกับข้อตกลงต่างๆที่ทำกับผู้ชายไม่ได้บอกให้คุณไปเป็นเพศที่สามหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับแต่หมายถึงว่าเวลาเราเจรจาคุยกันเนี่ยเอ้ยถ้าเราไปคุยกับผู้ชายเนี่ยถ้าเลือกได้เนี่ยเลือกคุยกับผู้ชายดีกว่านะเพราะเรารู้ดาวเนี่ยมันดีอย่างเงี้ยใช่ไหมมันดีตรงที่เราวางแผนได้ใช่ไหมนะแล้วก็ระวังนะครับเรื่องการใช้เงินเก่งการใช้เงินเยอะการใช้เงินที่ได้มาง่ายๆแล้วก็ใช้หมดไปง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับต้องต้องระวังนิดนึงตรงนี้ส่วนดาวที่ไม่ดีหรือจริงๆไม่ใช่ว่าดาวมันไม่ดีนะเออเดี๋ยวเข้าใจผิดกันคำว่าไม่ดีในที่นี้หมายถึงว่าดาวดวงนี้มาเจอกับดาวอะไรแล้วส่งผลลัพธ์ออกมาในทางที่ไม่ดีเออต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกสามเนี่ยไม่ชอบหนึ่งครับสามเจอหนึ่งทีไรมีเรื่องกันทุกทีเขาเรียกว่าเหมือนคู่กัดมาเจอกันนะครับมันเป็นชื่อคู่ทะเลาะด้วยนะสามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยเป็นทั้งศัตรูกันแล้วก็ทะเลาะกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกอันนึงที่ระวังหน่อยก็คือเลขแปดเพราะว่าสามแปดเนี่ยจะเป็นคู่นักเลงทำอะไรหุนหันพลันแล่นทำอะไรเนี่ยไม่นึกถึงความรอบคอบเลยนะก็จะเกิดความเสียหายได้ครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เนี่ยส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมเลยนะครับสำหรับดาวดวงนี้เนี่ยก็จะเข้ามาในตำแหน่ง สี่นาฬิกาช่องสังคมครับก็เป็นที่สนใจในสังคมนั่นแหละแล้วก็เป็นที่พูดถึงกล่าวถึงเลยขอให้มันเป็นในทางที่ดีนะเพราะว่าคำว่าพูดถึงกล่าวถึงเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้พูดในเรื่องดีก็ได้นะอาจจะพูดเรื่องเสียก็ได้อันนี้ขอให้มันเป็นในทางที่ดีแล้วกันนะครับเพื่อนพี่น้องของคุณนะครับอาจจะมีความโดดเด่นมากขึ้นถ้าไม่ได้เกิดกับคุณนะอย่างนี้คุณก็จะเห็นเขาได้แสดงความสามารถนะครับหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็อีกในหนึ่งนะครับคุณอาจจะตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นสังคมที่แข่งแย่งชิงดีกันก็ได้นะครับเลขหนึ่งนั้นเนี่ยชอบเลขห้าครับเป็นดาวคู่มิตรกันหมายความว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับห้าหนึ่งหนึ่งห้าหรือชอบเลขสี่นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเป็นคู่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะครับส่วนเลขหกนะครับก็ดีพอสมควรนะเป็นคู่สมพลกันนะหรือว่าคู่วางแผนนะครับส่วนเลขหนึ่งจะไม่ชอบอะไรครับเลขหนึ่งจะไม่ชอบมากๆเลยก็คือไม่ชอบมาเจอกับเลขสามครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเจอกันทีไรมีเรื่องทุกทีนะแล้วก็ไม่ชอบเลขแปดด้วยนะครับเพราะว่าเจอกันทีไรอันนี้ราหูก็จ้องจะอมพระอาทิตย์อย่างเดียวเลยนะครับใครจะชอบล่ะใช่ไหมครับนะก็ไม่ชอบนะครับก็มีปัญหากันดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขเก้าหรือว่าเกตนะครับบางคนเขาไม่เรียกดาวเขาเรียกเกตเฉยๆนะอ่าเราก็เรียกให้ถูกต้องตรงตามความต้องการของคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสักนิดนึงนะครับอ่ะดาวดวงนี้เนี่ยจะเข้ามาในช่องโรคภัยครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เลยนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง สิบเอ็ด นาฬิกานะส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรงแต่ก็ไม่ควรประมาทคือมันโชคดีที่เก้ามันเข้ามาโลกเพราะว่าเก้ามันเป็นดาวช่วยเหลือคุ้มครองแปลว่าคุณ จะเป็นโรคป่ะก็ไม่เป็นไงใช่ป่ะแต่คุณก็ไม่ได้ประมาทนะเพราะว่าในทางกลับกันเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์อย่างอื่นที่เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นได้คุณก็ต้องระมัดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้าคุณทำบุญมาอย่างสม่ำเสมอมีการปฏิบัติอยู่มาเสมอผมไม่ห่วงนะครับอันนี้คือผมไม่ห่วงพูดได้เลยว่ามีโอกาสที่จะถ้ามีเหตุร้ายนะก็รอดได้อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียวเชียวแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีอย่างที่บอกไปนะครับคือของเก่าก็ทำมาไม่ดีของใหม่ก็ไม่ทำเพิ่มแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมานะซึ่งโรคแห่งการเจ็บป่วยอันนี้เป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ครับเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมนะแบบนั้นหรือบางคนนะครับถ้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลใช้อุปกรณ์ ไอ ที คอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับหรือกำลังจะต้องเสียเงินซื้อสิ่งเหล่านี้นะพวก ไอ ที gadget ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคอมใหม่มือถือใหม่อะไรต่างๆก็ลองไปดูกันเลขเก้าเนี่ยเจอกับเลขอะไรก็ได้เพราะว่าเลขเก้าเนี่ยเป็นเหมือนวิตามินเจอเลขอะไรก็เสริมเลขนั้นให้ดีขึ้นนะครับเสริมในทางที่ดีแต่ว่าถ้าเกิดคู่เลขดั้งเดิมในช่องช่องนี้นะครับช่อง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยมีเลขไม่ดีอยู่ก่อนแล้วนะแล้วเก้าเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเสริมทั้งคู่ไปในตัวเกิดคนทะเลาะกันนะครับแค่เถียงกันนะด่ากันไปด่ากันมาเจอเก้ามาครับป้าเก้าโยนเอาไปเลยครับโยนมีดให้สองคนเลยนะหรือเก้าโยนปืนให้ทั้งสองคนเลยอ่ะจัดการเลยนะอันนี้ก็จะหนักกว่าเดิมได้นะครับก็ต้องไปดูอ่ะคือเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยคือผมเองเนี่ยทำระบบให้ใช้เลยครับใช้ฟรีด้วยคุณก็ได้รู้แบบเจาะลึกแต่เวลาพูดออกอากาศหรือว่าเป็นคลิปแบบนี้เนี่ยมันพูดเจาะลึกโหไปทุกคนมันไม่ไหวนะนะมันไม่ไหวใช่ไหมเพราะว่าใครจะมานั่งฟังนะคือคุณรอฟังตลอดเพื่อที่จะฟังของคุณแค่นิดเดียวมันไม่คุ้มอ่ะอันนี้อันนี้เป็นภาพรวมแล้วคุณเข้าไปดูรายละเอียดผ่านคลิปผ่านแอปอีกทีหนึ่งแบบนี้คุณจะแบบโอ้โหลึกของคุณคนเดียวเลยนะไม่ต้องไปปนกับคนอื่นไม่ต้องไปอ่านอะไรที่แบบว่าแบ่งคนแบบราศีแล้วเหมารวมกันไม่ต้องอันนี้แบบเจาะจงเลยดาวสุดท้ายก็คือหมายเลขสี่หรือดาวพุธนะย้ายมาในตำแหน่งสามนาฬิกาเป็นช่องครอบครัวส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสองมกราคมนะก็จะมีการตกลงพูดคุยกันนั่นแหละมีการพูดคุยกันมีการตกลงกันในครอบครัวนะครับมีการวางแผนร่วมกันนะครับหรือคนในครอบครัวของเราอะนะครับได้รับโอกาสใหม่ๆอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับเพิ่งเริ่มก่อตั้งบริษัทหรือธุรกิจใหม่ขึ้นมาไม่งั้นก็สุดท้ายละก็คือเป็นการเดินทางกับครอบครัวนะจะไปเที่ยวไปทำงานก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นดาวสุดท้ายของเดือนนี้ละและหมายเลขสี่เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยจำได้ไหมครับสี่ชอบอะไรครับสี่ชอบสอง สี่ชอบสี่ สี่ชอบหนึ่งอย่างเงี้ยสี่ชอบหกนะครับห้าก็ได้นะครับแต่สี่ไม่ชอบแปดครับเพราะว่าสี่ แปด แปด สี่คือคู่พลิกแพลงอาจทำให้เกิดปัญหากันได้นะครับทรยศหักหลังนะผิดสัญญาผิดนัดนะได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดภาพรวมของเดือนธันวาคมที่จะส่งผลจากดาวย้ายไปที่คนลัคนาราศีตุลนะคนลัคนาราศีตุลนะว่าไม่ดียังไงดียังไงรายละเอียดเนี่ยก็ต้องไปฟังไม่ใช่ไปฟังครับขออภัยผมพูดผิดก็ต้องไปดูไปอ่านในไลน์ของซินแสนะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ E นะครับจากนั้นก็กดปุ่มผูกดวงนะปุ่มมันจะใหญ่มากเลยใหญ่กว่าปุ่มติดต่อเราอีกนะแต่บางคนก็ชอบที่จะกดปุ่มติดต่อเรามากกว่านะก็กดผูกดวงก่อนนะครับถ้ามีคำถามสงสัยแล้วค่อยติดต่อมานะครับถ้าใครที่ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะลองทำด้วยตัวเองดูลองให้ความมั่นใจกับตัวเองแล้วลองทำดูนะครับคุณก็กรอกแค่วันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับสี่ห้าหกนะครับนะใส่โค้ดนี้นะครับก็ได้ใช้งานฟรี สามสิบ วันครบสามสิบวันแล้วระบบจะตัดการทำงานอัตโนมัติไม่มีการตัดเงินครับแต่ว่าถ้าชอบนะสามารถที่จะกดแจกวันและได้วันเพิ่มไปอีกนะครับและถ้าชอบไปกว่านั้นนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันนะครับเพื่อนนะใช้สามสิบวันฟรีแต่คุณเนี่ยได้วันเพิ่มด้วยสังเกตดูตรงนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินเลยนะครับสบายใจได้นะต้องร้องเพลงพี่เบิร์ดไหมครับสบายสบายนะครับถ้าชอบรายละเอียดคลิปที่เล่าเรื่องดวงผมไม่รู้ผมเล่าสนุกหรือเปล่าผมอยากฟังคุณผู้ชมเหมือนกันนะว่าชอบไหมนะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันมานิดนึงว่าชอบตรงไหนไม่ชอบอะไรนะเราจะได้นำข้อมูลนี้มาปรับปรุงเพื่อใครครับเพื่อคุณผู้ชมนี่แหละครับจะได้มีอรรถรสในการวางแผนมีกำลังใจในการที่จะสู้ต่อไปไม่ว่าใครก็ตามที่ฟังคลิปคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาในชีวิตผมอยากจะบอกคุณนะครับว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพังบนโลกนี้ครับยังมีคนอีกมากมายที่ลำบากเหมือนกันนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกันว่าใครลำบากกว่าใครนะครับมันสำคัญกว่าตรงที่ว่าใครมีกำลังใจจะสู้ต่อไปมากกว่าครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดไลน์แอดนะครับซินแส Z I N Z A E จากนั้นใส่โค้ดเชิญสี่ห้าหกแล้วพบกันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา